เดินไปเดินมาเจอเห็ดอีกแล้วค่ะทุกคน เกือบเหยียบเห็ดเลยเมื่อกี้ เห็ดแดง เดินมาถ่ายน้องแม็กกี้เกือบเหยียบเห็ดเลยค่ะเนี่ยค่ะ อุ้ยเจอแล้วค่ะทุกคน แอบซ่อนอยู่นี่ <laughs> แอบซ่อนอยู่ นี่ค่ะทุกคน เอ้า <laughs> หลุดเลย อุตส่าห์ว่าจะแหวกเอาหญ้าออก จะถ่ายให้ดู หลุดขึ้นมาเฉยเลย นี่ <laughs> แปะไว้คืน ดอกสวยๆ ตะมุตะมิค่ะทุกคน ไม่ได้มาดูพริกหลายวันค่ะทุกคนจ๋า สุกหมดแล้ว ดู <laughs> สามลูกสี่ลูก พริกข้อย เป็นตาเล็ดตนแท้ ดูค่ะทุกคนจ๋า ปลูกพริกได้กินแค่นี้แหละค่ะทุกคน ว่าไงแม็ก ทำอะไร นั่งทำอะไร นั่งชมวิวเหรอ นั่งชมบรรยากาศเหรอ <laughs> ยุงตอมหมดแล้วนั่น ไป ไปข้างในปะ เข้าบ้าน ไปเร็ว เข้าบ้านเร็ว แม็กกี้ แม็กกี้ Let's go inside. Come on, good girl. Let's go inside. Come on. Come on, let's go inside, okay? Let's go inside. Come on. อะไรติดจมูกอะ <laughs> ไปทำอะไร ทำอะไร อะไรติดจมูกอะ